กับข่าวเรื่องของการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดแพรทองฐานหนึ่งคุณผู้ชมได้เห็นรายชื่อกันมาบ้างพอสมควรถูกไหมคะเรียกได้ว่าแทบจะไม่พลิกโผลเลยโผลเนี่ยเหมือนเหมือนกับที่ออกมาก่อนหน้านี้สองสวันแต่อาจจะมีแตกต่างกันหน่อยอย่างเช่นกรณีของคุณประเสริฐจ,จันทะรงทองอันนี้ถือว่าเซอไพก็ไปนั่ง ควบรองนายกรัฐมนตรีด้วย<ฆ>คือตําแหน่งของรองนายกรัฐมนตรีเดิมเนี่ยค่ะอันนี้มันจะต้องเป็นของคุณพัชรวาทวงสุวรรณในโควตาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพื่อไทยแต่พอคุณพัชรวา,ว,าวาดไม่อยู่แล้วเนี่ย ก็เอาโคต้านั้นกลับมาที่เพื่อไทยก็เป็นคนอของพรรคเพื่อไทย<ะ>ในขณะเดียวกันค่ะก็มีทำลายออกมาด้วยนะคะอย่างที่บอกกันว่าทำลายก็จะไล่เรียงกันไปก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าในของหน้าตาโฉมหน้าเป็นยังไงกันบ้างในส่วนของรัฐมนตรีนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะติดตามดูมาตลอดทั้งวันนะแต่ยังไม่ละเอียดเดี๋ยวเรามาขยายกันให้ชัดๆกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่เว็บไซต์ในรัชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีภายใต้าการนําของ รัฐบาลที่นำโดยนางสาวแพรทองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรีออกมาแล้วก็ชัดเจนว่านับตั้งแต่ที่คุณแพรทองทานได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี16สิงหาคมที่ผ่านมาคุณแพรทองทานเองก็ได้เลือกสรรบุคคลที่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อจะมาบริหารราชการแผ่นดินแล้วดังนั้นก็เลยปรากฏลายชื่อออกมาให้เราได้เห็นกันนะคะไปดูในสัดส่วนของรองนายกรัฐมนตรีกันก่อนคะ่ะ รองนายกรัฐมนตรีมี6กท่านเท่าเดิมเลยค่ะเดิมทีก็คุณภูมิธรรมก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วคุณภูมิธรรมเวชย,ยชัยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐบาลที่แล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วยคุณอนุทินชาญวิลกูลรัฐบาลที่แล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วยคุณพีรพันธ์สาลีรัฐววิภาค ก็เคยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีมาแล้ว mm hmm. เช่นเดียวกับคุณพิชัยชุนหะวชิวระ mm hmm. ก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีมาก่อนแต่ที่ แตกต่างจากคอรมอชุดที่แล้วในส่วนของตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีค่ะก็คือคุณประเสริฐจ,จันทละรวงทองซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ควบคู่กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะกระทรวงมหาดไทยแนละกระทรวงกลาโหมนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็ยังคงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยคุณสงศักด์ทองศรีก็อยู่ในตำแหน่งมทสองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวซาบิดาไทยเศษ เข้ามาแทนบิดาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและหนึ่งเดียวสอส,อสอกทมอของพรรคเพื่อไทยนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณภูมิธรรมเวยาชยชัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกาโหมอีกหนึ่งตำแหน่งพลเอกนัทพงศ์นาคพาณิชเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการหมซึ่งพลเอกนัทพงศ์เนี่ย ได้ทํางานกับบิ๊กทินมาแล้วนะค่ะอ่าแล้วก็ถือว่าครั้งนี้ก็ขึ้นมาเป็นช่วยว่าการเหมือนก่อนหน้านี้ก็ไปเรียนรู้งานมาในระดับหนึ่งอยู่แล้วะนะคะไปดูกระทรวงด้านเศรษฐกิจกันบ้างค่ะกระทรวงการคลัง3ท่านนี้หน้าเดิมเลยนะคะคุณพิชัยชุนหะวาชิระเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังส่วนกระทรวงพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการหน้าใหม่เข้ามาครั้งนี้แต่หน้าเก่าจากในอดีตเขาก็เคยดํารงตําแหน่งรัฐมนตรีมาแล้วก่อนหน้านี้คือคุณพิชัยนะริรพถันค่ะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และยังมีคุณนภินทรศรีสพางเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และคุณสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะครับตำแหน่งหลายกระทรวงนี้คงเดิมนะคะคุณมาริศเสงี่ยมพงษ์รับจีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นั่งที่เดิมนะ,ะัพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่เดิมะฮะคุณประเสริฐจันทรละหลวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทอลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือดีอีเนี่ยก็นั่งที่เดิมในราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ที่เดิมที่มาใหม่ก็คือนายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งมาแทนพลตำรวจเอกพัชรวาทวงศุวรรณที่หลุดออกไป กระทรวงคมานาคมกระทรวงกรเกษตรนะฮะมีหน้าใหม่เข้ามาคือคุณนัทนนพินโยสินวัฒนะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกรเกษตรและสหกรณ์ในอิทธิศิริรัตยากรเนี่ย บิดาของรัมตีช่วยคนก่นอนก็มาเป็นรนัมตีช่วยว่าการกระทรวงกเกษตรและสหกรณ์ในอาัคาราพมเผ่าน้องชายรอยเอกธรรมนัฐพมเผ่าอดีตรัมตีว่าการกระทรวงกเกษตรและสหกรณ์มาเป็นรนัมตีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณสุริยะจึงลุ่งเรืองกิจยังอยู่ที่เดิมในรัมตีว่าการกระทรวงมคมนาคมคุณนบรรณพรเจริญศรีก็เป็นรัมตีช่วยว่าขากว่าการกระทรวงคมนาคมเช่นเดิมคุณสุรพงษ์ปิยะโชต ก็เป็นล้ำตีช่วยว่าการกระทรวงคมนาะคมเช่นเดิมครับกระทรวงนี้เรียกว่าหน้าเดิมทั้งหมดนะคะเพราะว่ามีหลากหลายโครงการที่จะต้องสารต่อไม่ว่าจะเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่างแลนด์บริดหรือแม้กระทั่งเรื่องของการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะคะมาดูที่ปรับเปลี่ยนเจ้ากระทรวงกันในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะปรับเปลี่ยนไปครั้งนี้สังกัดพักเดิมแหละคือโคต้าพักเดิมนะคะแต่เปลี่ยนมาเป็นร้อยคุณ เอกนัทพร้อมพันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานควบตําแหน่งรองนายกและคนนี้ค่ะคุณชูศักดิ์ศิรินินรัฐมนตรีประจําสํานักนายกรัฐมนตรีและนางสาวจิลาพรสินทุพัยเป็นรัฐมนตรีประจําสํานักนายกรัฐมนตรีค่ะครับกระทรวงแรงงานยังคงเดิมนะครับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ กระทรวงอุด,ดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตก,กรรมเป็นคนเดิมฮะคือคุณสุภาศรอิสระพักดีและนตรจีวการกระทรวงวัฒนธรรมคนเดิมฮะคุณสุดาวันหวังสุป,ปกิตโกศละฮะแล้วมาใหม่ป้ายแดงนะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคือคุณสรวงเทียนทองเลขาธิการพักเพื่อไทยฮะมีป้ายแดงเนี่ยที่มาใหม่นี่ก็ถือว่าก็บางคนอาจจะบอกว่าป้ายแดงมาใหม่ ครั้งนี้แต่ว่าเคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อนในอดีตก็มีเหมือนกันนะคะไปดูในส่วนของ กระทรวงสาธารณสุขกันบ้างค่ะกระทรวงสาธารณสุขคุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะคุณเดชอิดขาวทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและก็กระทรวงศึกษาธิการพลตํารวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เหมือนเดิมเลยแล้วก็มีคุณสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะก็จะเห็นว่าหลายๆคนก็มาจากชุดเดิมเลยค่ะใน ขนาดเดียวกันหลายๆคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็เป็นไปตามสัดส่วนโคต้าที่กําหนดไว้ก่อนหน้านั้นเบ็ดเสร็จแล้วก็คือพักการเมืองเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้จะมีปรับเปลี่ยนก็คือพักพลังประชารัฐหายไปพักประชาธิปัตย์เข้ามาแต่กลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งก็เข้ามาแทนในส่วนของโคตา้ารัฐมนตรีด้วยพอเห็นชมหน้า คณะ,ะรัฐมนตรีแพทางทานหนึ่งเนี่ยก็มีเสียงนะครับโดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีเดียสภากาแฟพอการเมืองบอกว่าเอ๊ะมันเป็นคอร,รมอรทายาทหรือเปล่าซึ่งนักวิชาการหรือว่าหลายท่านก็บอกว่าก็ต้องดูจากผลงานเพราะว่าถึงจะเป็นทายาทก็จริงแต่โปรไฟล์เนี่ยแต่ละคนจบการศึกษาที่ดีเรียนเก่งแล้วก็จบต่างประเทศปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญาโทอันนี้ก็ต้องดูในรายละเอียดจากงานเพราะว่า ก็เป็นการที่ปฏิเสธไม่ได้ก็เป็นทายาทการเมืองจริงก็ <sm ell> จริงๆก็ยอมรับกันไปตรงๆอ่าวชัดเจนอย่างนามสกุลเหมือนกันเลยเนี่ยร้อยเอ,อกธรรมนัฐพรหมเผ่ากับคุณอัคราพรหมเผ่าก็พี่น้องกันคุณชาดาไทยเศรษฐกับคุณซาบินาไทยเศรษฐก็พ่อลูกกันคุณอิทธิกับคุณอัตกร,รก็พ่อลูกกันนะคะแต่น<ม>ั้นเดี๋ยวดูพ่อแทลเดี๋ยวดูกันที่ผลงานแล้วกันค่ะ